ป้าพี่น้องมันแตกแล้วจากทอดพีหัวตอ กับสบายดีเมื่อสุขครูสุคนนะเขาสู่สองเตื้ยสำหรับตอนเช้ามื้อนี้ขอยก็ขึ้นให้ ใครถือไก่บ้านเพราะว่าเหาสีมาเสียห้าห้ามันถีอเขาปลูกไหม่ๆห้านีนป่งขึ้นสูงแล้วแต่มื้อนี้มันยากาดกับพนตกมันพนพอยเขาก็เลยต้องได้ใส่เสื้อกันพลแล้วโอเคทุกคนมีแต่ติดตามเบิง้งติดตามชมนำเฮาแบบยนี้นเลย เขาสิมาเบื้องพักที่หาวานใช่นะเพราะวะ่าด้นแลวเขาบัไดมาป้าพี่น้องมันแตกแล้วเขาบันไดขึ้นสี่หาวันแล้วเขาบันไดขึ้นส่วนแต่เสียดายมีแต่พ้นตกระรดอนาะพักของเขากับยานว่าบ,บางงาม นานต่เขาขุดไว้ยานมันแน่นอีกนี่แหละบริเวณที่เขาปลูกมันเขาปลูกกับคันค้างลายมีแต่เขาสีมาเสียใหญ ເຮົາເສຍຍານີ້ບໍ່ໄດ້ມີຕົ້ນມັນເຮົາຈင်းຊີ້ອັນເພາະວ່າໄຮ່ອັນປໜເຮົາກໍຍັງທາປູກເຂົາຄືເກົາ ฟ้าพี่นอ้องมันบอกอน,นี้น้ำในนองถาเฮาบกขึ้นมื้อนี่นี่มันบกแห้งนี่ทอก็นานม,มามาแล้วแต่เหาสิไปเบิง้งแต่อ้างี่เฮาเก็บเอานา้ำ แต่ปากท่อนี้กับน้ำมากๆเนาะเพราะว่ามันบกแต่อ่างที่เยาเก็บน้ำ้ายนี่ อเพื่อเาต่แต่บ่หู้ว่าเาเฮ็ดได้หรือบ่เรียบร้อยเนาะเฮามัดแต่ว่ามันบ่แน่นน้ำมันยังออกว่าเฮาเฮ็ดก็บ่เป็นแน่ อนนไม่เลอวนะครัเอาเหินมาเต่งใช้น้ำมีมาแล้วเวลาเาไปไีแฟงงเสื้อกาแฟกมืดไปแฟงน้ำ หลังจากเขาแป้งน้ำแล้วในเขาสีคุดเอามัน เรียบร้อยเขาขุดมันสำหรับกินนั่นแหละ เราล่างมั่นกันเรียบร้อยสิพีคุดเอาพักอีกคู ຫານທ່ຽງນີ້ຂ້ອຍຊິໃຫ້ຍັບເຜັດຜັກທີ່ເຮົາເກັບຈາກສວນເອົາມາລວກ เผ็ดกับผักเทียมเนี่ยเขาทีน้ำกันส่วนขคี้งอันนี้เนี่ยเขาจะเผาใส่ทานเลยถ้าว่าเขาปิ้งมันจะบูสุกง,ง่าย คิงเนี่ยเฮาต้องซอยถ้าว่าเฮาบ่ซอยเวลาเฮาตํามันจะบ่มุนมันมุนแต่ว่ามันมุนยาก เาไาทเที่ยงของเ้ากัแล้วนะเบาหญาเผินเห็ดลวกผักจำแจวอาหารตอนเ้าอันนี้ก็บสุกยอดมันของเบายืตอนนี้พวกเขาก็มานั่งกินข้าวเที่ยงมีแต่สี่คนส่วนเบายุบก็ออกไปเข้าป่านเอามาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันมาๆมา

ra giờ là phải Tôi lại mà tăng Anh đạo EO, tóc hẹn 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 tóc hẹn